ทำในสิ่งที่มึงควรจะทำหน่อยนิดนึง
อุตส่าห์จะเป็นคนดีซะหน่อย
มึงเห็นอะไรแปลกๆไหม
พี่ด่ามันที่ด้วยการแต่งตัวมันเนี่ยพี่
เออมึงด่ามันดิอ่ะ
คุณน้าสวัสดีครับ Hello good evening ครับ
สวัสดีครับพี่ยูสวัสดีครับ
อุ้ยนี่
พวกมาทำอะไรกันเนี่ย
เออดีพี่
นะครับเมื่อวาน
ไม่มาทำอะไรกันเนี่ยสวัสดีครับ
ด้วย เนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ตอนมีคนปลอมตัวเป็นตำรวจ
พี่เฉินเข้าวอลหน่อยครับพี่
ไม่เดี๋ยวไอ้แบร์เดี๋ยวไอ้แบร์
ครับ
เดี๋ยวไอ้แบร์แม่งโดนแป๊บนึง
เหมือนพี่แบร์
เดี๋ยวแบร์เอ้ยรอรอครับรอคาเมโลอะไรนะ
ไม่รอดมาแล้วค่ะเจมส์เจมส์เจมส์
เหมือนจะไม่อยู่กับพี่แบรี่
เจมส์ครับ
ลอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจมส์กับเดวิด
ครับพี่
เดวิดสนใจเก้าอี้ตัวเดียวกัน
พี่เจมส์สวัสดีครับพี่
เปล่าเปล่าพี่ มันเอาเอาไปเพื่อ พี่
แต่ว่าตอนเนี้ยเก้าอี้อ่ะเราบอกเขาไปแล้วว่าอยู่ในช่วงพักฟื้น
คุยกันอยู่
เมื่อกี้เอทีอาร์จ่ายตังค์ให้สภา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ
โดนโดนไอ้แบรี่ไอ้แบรี่ปลอมตัวเป็นตำรวจ
ไหมครับ
กูว่าเลย
ครับโอเค
เหตุการณ์เมื่อวานเออ
เฮียได้แหละ
ปลอมตัวเป็นตำรวจ
ไอ้ตอนนี้เป็นมูลค่ามันเท่าไหร่นะไม่รู้
อ่าล่าสุดล่าสุดอะค่ะที่มีการทดสอบเก้าอี้ไปอยู่ที่สามสิบห้าล้าน
สามสิบห้าล้าน
นี่มันยังไม่รู้ชะตากรรมนะมันจะโดนอะไรนายร้อย
โอเคไหมครับ
บอกมันเป็นนายร้อยตำรวจอะ
คู่
โอเคครับโอเค
มันโดนจับไปในสอนอแล้วก็โดนโซ่แบ็กไปอะ
ตรงเก้าอี้เรา
เออสนใจจะเมื่อไหร่ดีครับ
อ๋อ
วันนี้วันที่
เจมส์ใจเย็น
ใช่ผมจะถามว่า
โอเค
โหเอาจริงดิสูทเทามีแค่สีเดียวเลยไว้เจมส์สดจัด
สักอืม
เดวิดเหรอ
เออเราเอาสีเดวิดออกมันบอก
ได้ไหมครับเดวิดวันที่สิบ
แต่ว่านะครับน้ามีกำหนดระยะเวลาไหมครับว่าช่วงไหนถึงช่วงไหน
ใช่ใช่น้ามีกำหนดไหม
ก็คืออันนี้เลยครับ ยาวยันจบเลยครบปุ๊บก็จบเพราะว่าอันนี้มันชิงเก้าอี้มันมีเรื่องของสวัสดิการที่เรียกว่า วี ไอ พี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าวันตีอะครับวันตีครับ
มีมีแบบกำหนดไหมแบบขั้นต่ำห้ามเกินวันนี้
เอางี้ดีกว่าคือถ้าเกิดว่าสมมติเราถ้าเกิดสมมติว่าเราฉุกละหุกได้อะเพราะว่าเดี๋ยว
มันก็ต้องกด sub ไอ้หนู
เดี๋ยวมีบ้าน
ขอบคุณแพมพิชครับผมขอบคุณ
แล้วแต่พวกเราเลยแต่ถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำก็
ธนวยนัน
วันที่เก้าหรือสิบ
ธนวยนัน
กำลังดีครับ
เออธนวยนันก็ได้วะขอบคุณครับ
เพราะว่าเดี๋ยว
ขอบคุณครับผมขอบคุณโจเซฟด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ต้อง
subscribe ผมนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเรา
ใครโดนโฆษณากด sub นะครับ support กันได้
กำแพงก่อนก็ควรจะ
อันนี้ถูกนะห้าสิบบาท
ลงครับ
พี่ไปเล่นเวทมาเหรอใช่ครับไปเล่นเวทมาไปเล่นเวทมาออกกำลังกายเฉยให้มันดีขึ้น
กำกำแพงคือมาคือมันไอ้นี่เลยแบบ
คือกำแพงมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมจะใช้เวลาประมาณครึ่งลีแล้วก็พร้อมใช้งานเลยก็เลยอยากจะให้เล่นก่อน ก่อนที่จะลงกำแพงเอ้ยมันลงไปยังว่าไปลงกำแพง
ยังค่ะยัง
โอเค
แต่แต่ไม่รู้จะลงไหม
เฮ้ยคุณฟาร์มด้วยขอบคุณมาสต้าด้วยครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บริการ
ช้าสุดวันที่สิบใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับ
น่าจะ
วันที่
สิบก็ได้ครับ
สิบ
กี่โมงดีครับอ่ะ peak time แน่นอนถูกต้องไหม
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สิบหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่
เต็มตัวให้พร้อมครับวันที่สิบหลังจากเอ่อเงื่อนไขเวลาของประเทศก็เดี๋ยวรอฟังประกาศอีกทีนะครับ
โอเคครับ
ตอนนี้ยังไม่มีบ้านกรุณาไปเลือกบ้านที่ถูกใจมาก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะดำเนินการให้ได้ใช้ให้เต็มที่แล้วกันโอเคไหม
โอเคครับโอเค
ไปเลือกบ้านมาก่อนเลยครับแล้วเดี๋ยวจะส่งนายกไปติดตามงานให้โอเคเรียบร้อยครับ
เจมเจมเจมไอ้บ้านตรงขวาล่างตรงเหมืองอะเพื่อนมันไม่มีคนเลือกนะไอ้ตรงที่ทองอะตรงทองอะมันไม่มีคนเลือกนะเว้ยบ้านมันโล่งนะเว้ยเพื่อน
ไม่น่าใช่อะ
ก็ดูไว้ก็ดูไว้
เพื่ออะไรอะ
บ้านสีพี่ผมเปลี่ยนบ้าน
เออเออกูไม่รู้กูไม่ได้ไม่ได้เลือกบ้านนั้นไม่รู้บ้านใครไม่มีคนเลือกอะตรงไอ้บ้านเก่าพวกกูกูไม่ได้เลือก
ใช่เหรอไม่ชอบ
เออ
โหมันจะบอกมันไม่ชอบเราพี่ดูดิ
อ๋อบอกไม่ชอบพวกกูโอเค
ใช่ไม่ไม่ชอบตรงนั้น
ตั้งแต่ออกไปก็ไม่ชอบกันแล้วดูดิดูดิ
ลืมไปเดี๋ยวเฮียมึงสูตรเทาแล้วนี่
คุณแคทกำลังเดินทางมา
ใช่ครับเพื่อน
ตีเลวิสแล้วนี่จะไล่สีสูตรเขาแล้วนี่
เฉินพี่อยู่
คุณทำประกาศ
บอก
ว่าแดนคิดได้เก้าอี้ตัวที่หนึ่ง
มันต้องนี่ที่ไหนวะ
ได้ค่ะ
ดูรายชื่อที่ไหนอ่ะ
บอกเลยว่าเลวิสเขาเอามึงแน่เขาไม่หมูนะกูบอกก่อนล้อเล่นไง
เน็ตอยู่ปะเนี่ยฮัลโหลเน็ตเน็ตเน็ตหลุดป่ะครับพี่
มันคุยส่วนตัวเลยมันเปิด whisper ด้วยไหมเราไม่ได้ยินด้วย
ไอ้ตีเอาแม่งเลยไอ้ตีเอาแม่งเลย
อันนี้อันนี้คือเสร็จแล้ว
ตีเอาเจมแม่งเลย
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากครับ
เออไอจุดแดงไม่รู้นะ
สามห้าสามห้า
ไม่ไม่ไม่ยังไม่รู้
ดูแล้วก็บอกหน่อยแล้วกันเพื่อนใช่ปะ
เออไม่ใช่ที่มันไปแลกกันมันน่าเอาเช็คงัดร้านแบบไปวิ่งแลกกันมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นที่มันวิ่งเข้าวิ่งออก
ครับพี่สวัสดีครับ
ติดต่ออะไร
จะไม่มีค่ะเดี๋ยวจะมาหาพี่เฉยๆใช่ครับ
ๆมาหาคุยเฉย แล้วเป็นไงบ้างสถานการณ์
ก็
โอเคหรือ โอ ซี
ไอ ซี ยู ค่ะตอนนี้
โอ้
ไอ ซี ยู
หนักอยู่ค่ะพี่หาเงินใช้หนี้ก่อน
ฉันมองคุณอยู่ไง
ติดต่อมาแล้วกันติดต่อมาแล้วกันจะให้ช่วยอะไร
ครับขอบคุณครับไปแล้วครับพี่ของครับไปเจอเราด้วย
ไอ้เมโลทำประกาศให้แดมคิดหน่อย
ประกาศแล้วค่ะ
แล้วก็เลื่อนเก้าอี้ขึ้นมา
ได้ค่ะ
ไปเรียงให้เขาแล้วกันเดี๋ยวพอเผื่อเขามาเนาะ
ได้ค่ะคุณ
ผมเขียนเดี๋ยวผมเขียนเก้าอี้ให้ครับ
แล้วก็เดี๋ยว BG สองทุ่มครึ่งใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแคทมาไอ้แท็กมึงเตรียมพร้อมยัง
ใช่ค่ะคุณแคทคุณแคทบอกว่าขอเวลาสิบห้านาทีกำลัง
มิสเตอร์ฉีจะคุยก่อนหรือว่าจะดูจับใหม่ก่อนจับ
จับใหม่ก่อนได้เลยครับนะจับใหม่ก่อนเลยครับไม่ไม่ผมไม่รีบเอานะเอาธุระนะเสร็จก่อนเลยครับไม่รีบ
ไอ้แท็กหมุนเลย
ต้องต้องรอคุณแคทไหมครับ
รอแคทก่อนพี่
ต้องรอแคท
เดอร์มันยังไม่ครบ
มึงเอาเอาคนอื่นมาคุยได้ไหมมันจะคุยกับกูรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องค่ะ
เพื่อนหนูคุยรู้เรื่อง
กำลัง
เออขอบคุณแซคคาสโนขอบคุณมาร์ค เจ อาร์ วาย
ที่ตาม
ขอบคุณศักดิทัสโดมด้วยขอบคุณครับผมคุณ subscribe ขอบคุณครับขอบคุณโพบิลูชันด้วยขอบคุณครับผมไอ้เหี้ยอังกฤษกูแม่งแน่นอนจริงว่ะขอบคุณอ้นแคปด้วยขอบคุณไอซ์ไอซ์โอด้วยครับผมขอบคุณมาสต้าขอบคุณ subscribe นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณซินเซียด้วยนะครับผมขอบคุณครับ subscribe ขอบคุณมากครับขอบคุณเจ้ายักษ์ด้วยขอบคุณครับผมขอบคุณครับแหมต่อกันต่อกันรัวยิกเลยเหมือนนัดกันมาต่อขอบคุณโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับผมขอบคุณโจ๊กเกอร์เก้าสิบด้วยเช่นกันขอบคุณครับขอบคุณพี่แบงค์ด้วยครับผมขอบคุณครับนภัสไอ้เฮีย sub ก็ไม่ต่อกูขอบคุณกูด้วยขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีอับดุลอับดุลฮาดีด้วยครับผม
มึงไปหาต้นตอนี่มาด้วยไอ้ต้น
เอ้ยขอบคุณ sub จากเช็คด้วยครับผม
ที่สิบห้าเนี่ย
ขอบคุณเช็คด้วยขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
subscribe ขอบคุณครับ
จริงเลยคุยก็คุยอยู่สองคนไปเอามั่วๆมาจากไหนว่าไงครับ
พอดี
ถอนตัวเหรอ
ไม่ไปแล้วใช่ปะไปไหนวะ
ผมกลัวปัญหาเรื่องสีสูทอะครับผมขอเป็นแบบว่ามีเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแก๊งเป็นแก๊งอื่นได้ไหมครับ
เราเราชอบสีไหนอะ
สีไหนก็ได้เลยครับ
สีแดงอยู่แล้วโธ่งานนี้
แต่จริงเลวิสสีประจำว่าสีแดงนะเท่จัดเลย
มึงโทรติดต่อแดมคิดดิ
สีแดงสีแดงเขาสีแดงเขาสีแดง
ขนมขนมติดต่อลูกบ้านหน่อย
ขนมลูก
มึงลงสูตรสีแดงเลยสูตรเลวิสสีแดงอ่ะ
ใช่ใช่สูตรสูตรประจำเลวิสสีแดงแต่จริงๆเอาจริงแล้วสีเทาก็ดูเท่นะถ้าถามตรงๆอะเท่นะเว้ยเลวิสสีเทาอะ
มันต้องทำให้มันเหลือสีเดียววะ
แต่เออแต่ถ้ามันจะดูดีหน่อยอะสีมันจะเด่นอะมันต้องมีสีเดียวมันสองสีมันเดินมันก็กลมกลืนไงก็ดูไม่ออกเอ้ยเมื่อวานตอนเราเล่น airdrop อะไรนะที่เราคุยกันเอ้ยนั่นคาเมลอนบอกว่าไม่ใช่นี่หว่ามันก็แปลก
ๆไม่ไม่ต้องแค่พี่หรอกเมื่อกี้นะทักเขาว่าเกมอยู่ไหนอ่ะ
อ่านะมันสีมัน
ไม่กูสลับหน้าจอเพิ่งมาแล้วกู
คือสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่ามันมันมันต้องมีสีเดียวอะแล้วซึ่งสีเทาก็ดูขึ้นอะเอาจริงดูขึ้นดูหล่อเลยอะเอาดูหล่อเลย
ไม่พี่แล้วเราชิงตำรวจได้ไหมตำรวจเนี่ยกลมกลืนกับเราสุดละผมบอก
เออแต่นี้ก็ขอชิงสีตำรวจได้ไหม
เออตำรวจเนี่ยกลมกลืนกับเราสุด
ๆใช่ใช่อยากเปลี่ยนสีเหมือนกัน
เฮ้ยดูไว้พวกที่พี่พวกที่พี่ซับๆไว้อะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยกเลิกของพี่นะเพราะว่า
บิลลี่บิลลี่
โดนบัตรเอาไปรูดสี่แสน
ไม่เป็นไรแล้วพี่พูดอะไรตรงนี้เนี่ยเออ ไม่ต้องพูด
โดนอะไรอ่ะ
โดน
มึงรู้ยังกูกูไปสมัคร
เออคุณโอลินครับผมคุณครับขอบคุณปฏิพันธ์ซ่าขอบคุณครับพี่ไม่ย้ายแล้วเหรอยังน้องชายย้ายไม่ได้ครับย้ายไม่ได้ครับสักพักใหญ่เลยครับสักพักใหญ่ๆเลย
แก๊งมาแล้ว
เอ้ย
พักใหญ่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 มาก
โดนไปสี่แสนรูดจากใคร
เรื่องแก๊งมามาครับ
แก๊งมันทำไม
วันเนี้ยกูนั่ง
อินเวดอะนะ
กูนั่งแบบเบลอ
ใช่ครับ
หายไปสี่แสน
น่าจะขึ้นก่อนยี่สิบคนครับแผนมันคุยกับผมมาคร่าว
ขึ้นอะไรยี่สิบคน
แต่วันนั้นแน่เลยมันมีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาเว้ยกูก็รับ
ไอตอนบอกไม่มา
บัญชีคุณเดิน
นั่นแหละครับนะเด็กมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
ใส่กูก็กด
ถูกไหมนะ
แล้วแม่งก็ไม่พูดอะไร
ๆนะคุยกับมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาผมบอกมาแล้วให้มาคุยกันนะ
สี่แสนวันเนี้ย
พี่เรามาเล่นแล้ว
มันจะมากี่โมง
น่าจะดึกๆครับนะผมว่า
พรุ่งนี้ได้มันเขาบอกตามได้ทำได้เว้ยเพราะว่าที่จริงมันเป็นความบกพร่องของของธนาคาร
ๆพี่โอ้เบาๆสิเออ
พี่เฉินพี่เฉินครับพี่
นี่คือมีแผนจะเปลี่ยนสี
ว่าไงน้อง
ผมกับแมนมีการคุยกันว่า ผมว่าเราควรทำงานหน่อยนะครับพี่เพราะว่าเราเป็นหนี้ด้วยแล้วแถมไม่ทำงานด้วยครับพี่
หลังหลังรับคนเสร็จแล้วกัน
มันชีวิตจัดเลยครับตอนเนี้ย
อ่า
เราอยู่กัน
อ่าอ่า
เราอยู่กันแค่นี้เราอยู่กันแค่นี้
ไม่แต่ละคนมันก็มีอะไรทำกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันก็ทำกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
เรื่องไม่ได้เลยครับนะ
อ๋อ
ส่วนส่วน
โอเค
ร้านมันก็
ไปถึงเข้าแก๊ง
แวะเวียนมางัดไม่ใช่เหรอ
หมายถึงว่า
ไปถึงเข้าแก๊งอะ
มันมันก็แค่แวะเวียน
คือส่วนตัวมันก็ห่างกันอยู่แล้วส่วนตัวมันห่างกันอยู่แล้วพี่
อ๋อมันถึงเอาเข้าแก๊งใช่ไหม
ใช่เพราะว่าแก๊งก็เป็นหนี้ไง
ไอ้เจมส์
แล้วควร
อย่าไปกลมกลืนกูแยกไม่ออก
ผมว่า
คือว่าพี่รีบหรือเปล่า
กวนตีนเหรอหรือว่าอะไร
กวนตีนผมไม่ได้กวนตีน
กู มองทำไมสีมันเข้ม
โอเค
ให้ผมไปยืนตรงนั้นทำไมคนเดียวผม
เออ กูก็นึกว่าจอกูพังไอ้ห่าสีแม่งเข้มกว่า
คอนเทนต์คืออะไรอ่ะ
ดูที่
เรื่องมันยาวเนอะ
รู้
เรื่องมันยาวเรื่องมันเศร้าด้วย
แก๊งสีเทามีแก๊งเดียวเว้ยคาเมลอน
ไปโลกมึงไปหาไอ้ต้นตอมาด้วยนะ
จริงๆก็ไม่ได้เห็นเจมันชิงสีสูตรนานแล้วนะ
นะ
โอ้
ถามถามเขาหน่อยแล้วกัน
ตอนนั้นไม่ได้จริงครับ
นะแต่จริงๆแล้วมีต้น
มันนี่เฉย
มี เมื่อคืนนี้มีอีกเรื่องหนึ่งโผล่มาด้วยนะคะ
เรื่องอะไร
เดี๋ยวหนูกระซิบก่อนละกัน
ไม่มีกระซิบ เรื่องพวกเนี้ยมันต้องแบบให้โลกรู้
เปิดเผยเลยครับวันนี้มีความลับเหรอครับ สภา
อะไรนะ มึงพูดดัง ๆ เลยก็ได้
อย่าแบบปิดบังสิครับ
ว่าแต่เรื่องประมูลรถน้าแจ้งไปแล้วเหรอคะ
ไม่ได้แจ้ง
ว้าว
กูแจ้ง กูแจ้งในหัวกู
นั่นแหละค่ะ
รับรู้กันหมดอีกแล้วเหรอ
ก็มีคนมาถามหนูเหมือนกันครับเมื่อคืนเนี่ย
ว้าว It's a miracle
น้าแอบไปอยู่นานหรือเปล่า
มั่วกูยังไม่ได้กำหนดหาเลยเลย ต้องรอหลังบ้าน กูไม่ได้บอกเขานี่ว่าจะเปิดให้จองสั่งจองสิ้นเดือนเนี่ย กูไม่ได้บอกเขาเลย
เมื่อคืนมีแก๊งมาสอบถามรายละเอียดหนูน่ะ
เออ
ไม่ประมูลรถรอบนี้เราไม่น่าได้อยู่แล้วครับ
เลยบอกว่ายังไม่ได้มี
ประมูลมันมัน fix รถไหมเราเราไม่ได้เข้าหรอก
ไม่เป็นไรรู้ไปเถอะรู้ก็เลื่อนทำไมหรอ
เราเราไม่ค่อยได้เข้าอยู่แล้วครับประมูลรถอะชินได้แล้วผมชินแล้วนะ
ดีเคมาแล้วค่ะนะ แดมคิด
เอ้ยดีเคครับ อันนี้ใครครับเนี่ย
รูครับรูเทอร์ครับ
รูเทอร์คือเขาจะเอาสีสูตรเราอะ หมายถึงหมายถึงว่าขอยืมขอยืมใช้ก่อนวันที่เขาจะต้องชิงเก้าอี้ ได้ไหม เพราะว่าเราเพิ่งมาด้วยแล้วเราจะได้พักด้วย เราโอเคไหม
ยืมยืมยืมเหรอครับแบบยืมใช้
ยืมใส่เหมือนเหมือนเรายืมเมื่อวาน
ใส่เสื้อแดงคิดเลยอ่ะเออเหมือนเมื่อวานที่เองยืมคนอื่นเขาอะ
ได้ครับ
ได้ได้ชัวร์นะ
ชัวร์ครับชัวร์ครับ
แล้ววันที่สิบก็บอกเพื่อนด้วยอย่าอย่าใส่อะไรที่เกี่ยวข้องกับแก๊งตัวเองนะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับนะ
ไม่มีปัญหาชัวร์นะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับ
ไม่มี
เรียบร้อยแล้วครับ
รู้รู้พี่จำ
คาเมลอน ครับครับ
ขอบคุณครับ
ก็เลวิสนะครับ
คนเราอะเลยนะคนเรา
สีมันซ้ำด้วยมั้ง
โชคดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ไอ้แท็กเสร็จยังไอ้แท็กแล้วแคท
เจมส์โคตรเนียนไหนเหี้ยเจมส์อะ
นึงค่ะ คุณแคทกำลัง landing อ่ะ
เอ๊ะมันไปเข้าห้องน้
คุณแคทน่ะกำลัง landing แต่แจ็คเขานี่นะ
งงจัดเขาใช้อะไร เออ มันยาวเดี๋ยวมึงก็รู้ อะไรนะ
แก๊งจะรับเอดีแดงไหม
อืม นี่มันท่วมอยู่แล้วอะอย่าเพิ่มดีกว่า
ำโอ้โห แม่ง เอาเขาเข้ามาก่อนเลยมาเอาเอาบีจีเข้ามาก่อนมา
ได้ค่ะ
แล้วเขาไปยืนต่อคิวอะไรข้างหน้าไม่ลงมาสักทีล่ะ
ไก่
อะไรเฮียเดทักมาแล้ว เดี๋ยวมันเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวมันเจอคำถามผมก่อนได้
โทรมาร้องเพลงคนจนมีสิทธิ์นะคะอะไรไม่รู้
คือมันยาวอ่อน
เฮ้ยมึงแน่ใจนะว่ามึงจะรอ
เอ่อคุยคุยเอาจังหวะนะมีจังหวะว่างก็ค่อยไอ้นี่ครับแต่ว่าถ้าเกิดมันมันยุ่งอยู่ก็เอาไอ้นี่ก่อนรอได้ไม่รีบครับไม่ได้รีบ
นายกครับ มีคนเอาเต้าหู้แปะสาคูลงทวิตครับ นายก
เต้าหู้แปดสาคู
ใช่ครับ หลายเม็ดด้วยครับเนี่ย
แล้วลูกเต๋าอะนะ
นี่เข้ามาทำไมเนี่ย
เต้าหู้แปดเม็ดแมงลัก
ไม่เอาไปนั่งนี่กับเจ๊แบมไปไปเราเจ๊แบมเรียกไปเร็ว
อันนี้รบกวนถอดรองเท้าสักเล็กน้อยถึงปานกลางได้ไหมครับพอดี
เราเรียกกับเจ๊แบมไป
อ่าสวยเหมือนเดิมแล้วสวยเหมือนเดิมแล้ว
สวัสดีครับ
ทีนี้ลูกพี่เขาไปเล่นแกงกันหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อทะเลนทะเลน
ชื่อชื่ออะไรครับอันนี้
เขาเอามึงนะ
ชื่อแรบบี้ครับ
แรปบี้
ครับ
เอาแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเป็นราชา
แก๊งเรามีคังคกด้วยเหรอ
หลานนะครับ ชื่อมารีไงครับน่ะ
มามามาว่ามาเลยดีกว่าครับมาจัดมาเราเราเดินมาคุยตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยตรงนี้ครับ เดินมาคุยตรงนี้ก็ได้
มีแค่คนนะพี่กูรู้ก็ติดธุระกูได้ไปเรื่องไหนชิบหาย เอ้ยคุณคิมมองครับขอบคุณมันม่วงด้วยครับผมผมมันม่วงขอบคุณครับสมัครขายผมนะครับผมมากครับ
เออผมจะมา
ครับขอบคุณมากครับผมจะมาขายผมนะครับ
เปลี่ยน ชื่อแก๊งอะครับ เพราะว่าผมคุยกับน้องๆในแก๊งหมดแล้วครับ
เอาว่า
ว่าอยากอยากเริ่มเริ่มใหม่ครับ
เชี่ย
ครับ
อยากล้างภาพเก่าอะ
อะไรนะเปลี่ยนชื่อแก๊ง
หมายความว่าก็คือยอมทิ้งรถหมดเลยดี
แค่แค่นี้เหรอครับนี่
ไม่ใช่พี่มันแค่เปลี่ยนชื่อแก๊งมันไม่ไม่ได้ยุบแก๊งพี่
โอเค
ใช่ครับจะมาบอกแล้วก็ เรื่องเรื่องที่
ไม่แต่ถ้าอยากจะล้างภาพเก่ามันก็ต้องทิ้งรถไปด้วยไงเพราะมันเป็นชื่อเก่าได้มาไงเข้าใจปะมันก็ไม่เฟี้ยวไง
จริงนะพี่อันนี้
อ่ะถ้าทิ้งรถไปด้วยคือเดี๋ยวได้ภาพใหม่ของจริง
อันนี้คืออย่างนายกคนไหนครับ
เหนื่อยไหมบ้านนี้
ไม่เดี๋ยวเราเรารับภาพเก่าเขาเอง
โอเค
อ่าใช่ สุดท้ายคนก็จะบอกเฮ้ยนี่รถ บี จี รถ บี จี ใช่ไหมมันก็ไม่ได้ไง
ก็มีมีคนออกอยู่ครับ มีคนออก ออกแล้วก็ผมก็อยากจะขอไปที่สมทบอะครับ
ไวริสสมทบเราเคยได้โควต้าไปหรือยังเมโล
อ่า อันนี้ของเขาเขาเพิ่งส่งเรื่องขอมาค่ะคุณนะ
คือแป๊บนึงนะครับ คือพอดีไอ้เรื่องไวริสสมทบเนี่ยผมติดปัญหานิดนึงครับ ก็คือตรงที่
ทำทำไม ไม่ก็จะได้ภาพใหม่ไง
ผมก็ไม่เข้าใจนะ
ไม่คนก็จะพูดสมมตินะซื้อรถคันนี้มา บี จี ใช้มาตลอดเฮ้ยเรียกรถ บี จี รถ บี จี อะไรบ้างมันก็ไม่ได้
ผมพูดลอยๆเฉยครับผมพูดลอยๆเฉย
เออถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนภาพใหม่มันก็ต้องยอมเอ้ยทิ้งรถเลย
นะครับ
เขาหมายถึงพี่ปะ
ไม่ใช่เราปะ
ไม่เขาหมายถึงพี่ปะ
อะไรอ่ะ
ไม่พี่เฉิน
ยังอีกนะครับยังอีกครับ
ไม่น่าหมายถึงผมหรอก
อ่านกันทุกคนครับอ่านกันทุกคนแต่ผมไม่ได้รับคำตอบครับแป๊บนึงนะแป๊บนึง
หมายถึงสองตัวเปล่าวะ
อะไร
ผมว่าเขาน่าจะหมายถึงสภา
หมายถึงสภา
เออจะหมายถึงเราทำไมเราเราไม่เคยขอบริสมทบ
ใช่นะหมายถึงสภา
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ บี จี เก่า
เขาเปลี่ยนชื่อเป็นแบดเกิร์ลเปล่า
อันนี้ถามได้ไหมครับว่าเปลี่ยนชื่อแก๊งเป็นอะไรครับ อันนี้
แบดพอยัง พอยัง
เขายังไม่ตอบ
แก๊งชื่อว่าจรันครับจรัน
เฮ้ย
โอ้โห
เชี่ย
เชี่ย
เลยเหรอวะ
จรันซิตี้
ซอยอะไรครับเนี่ย
สามห้าครับสนิทวงสิบสามอะไรอะ
เชี่ยสุดว่ะ
จะจะแล้วก็
แถวปิ่นเกล้าวะวันนี้
รันนะครับ
แถวปิ่นเกล้าวะ
อาร์ ยู เอ็น ครับ
อ๋อจารัน
ไม่น่าล่ะเคยได้ยินเพลงอยู่ผู้จรันแกงผู้จรันแกงกูได้ยินอยู่
จอจานจาจารัน
จารัน
มีปัญหาก็คือ
มีเพลงแก๊งแล้วด้วยนะ
ข้อมูลมาว่า เดี๋ยวจะมีสามเรื่องทั้งหมดก็คือมีคนออกแก๊งถูกต้องไหมครับมีรายชื่อคนออกแก๊งมาพร้อมแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ส่งส่งชื่อให้เมโลได้เลยครับเดี๋ยวเอาทีละเรื่องก่อน แล้วก็ชื่อเรื่องที่สองเปลี่ยนชื่อแก๊งเนี่ยมันติดสล็อตประมูลรถประมูลมันผูกกับแก๊ง
ไม่แต่จริงๆสล็อตประมูลมันควรจะเป็นกับแก๊งไม่ใช่ชื่อแก๊งนะเว้ยกูว่า
มันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะให้ก็อยากจะช่วยให้ได้เล่น แต่มันก็จะไปพ่วง
คือไงนะสล็อตอะไรนะ
คือเขาบอกว่ารถติดกับชื่อแก๊งซึ่งจริงๆมันควรจะ
ให้เปลี่ยนชื่อแก๊ง
มันควรจะติดกับสล็อต
แต่เงื่อนไขที่สามไว้ที่สม
ไม่ต้องถามนะถามนะต้องถามนะลองถามนะสิ
นะครับ
คนเข้าว่าไงครับ
ขออนุญาตครับผมอันนี้สงสัยครับนะ เรื่องเรื่องเรื่องรถนะครับนะคือมันมันติดกับชื่อแก๊งไม่ได้ติดกับสล็อตแก๊งเหรอครับ
มันติดกับชื่อไอ้หลังบ้านว่าไงล่ะไอ้เมโลล่าสุด
จริงๆในมุมมองผมว่ามันควรจะติดกับสล็อตแก๊งที่มีอยู่นะครับเพราะมันแค่เปลี่ยนชื่อเองอะครับ
เมโลหลังบ้านว่าไงล่าสุด
อ่ามันเป็นรถที่ติดกับชื่อและสล็อตค่ะในส่วนของการเปลี่ยนนะคะมันจะต้องมีเหตุผลที่มากพอในกรณีที่คล้ายๆเหมือนของทางแดนคิด
งั้นในส่วนของ B A บี จี เนี่ยผมให้เงื่อนไขเลยก็คือผมไม่อยากให้แก๊งคุณอ่ะต้องมานั่งเปลี่ยนแล้วก็เหนื่อยฟรีแล้วก็สูญเสียคนในแก๊งไปถ้าทำตามเงื่อนไขครบไม่มีปัญหาแต่เนี้ยถือว่าบีบพวกคุณด้วยแล้วกันทางหนึ่งเพื่อให้พวกคุณอยู่รอดแล้วกันถ้าเกิดว่าในกรณีเงื่อนไขที่สามมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไวรัสสมทบคนเข้าคนออกคนหมดไฟหรือจะอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้แก๊งต้องยุบคุณต้องจ่ายเพิ่มเติมแล้วผมก็ได้ยึดรถคืนด้วยอันนี้ถือว่าช่วยกันนะถือว่าผมช่วยคุณเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีความรับผิดชอบเพิ่มเติมด้วย
ครับผม
คุณโอเคไหม
โอเคครับอันนี้โอเคครับ
ส่งอะไรเขาส่งรายชื่อมายัง
ไปไปด้วยนะครับกำลังพิมพ์
สวัสดีค่ะนะ
ดีครับก็เป็นสรุปเดี๋ยวให้เมโลจัดการเดินเรื่องให้เอ้ยไม่เดเมโลไม่ว่างเปียก
แล้วค่าธรรมเนียมอะคะนะ
อะไรนะค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับเรื่องเอาสล็อตสำรองเข้ามาก็นี่แหละครับ
ค่าค่าเอาออกค่ะ
ค่าค่าเอาออกไม่เป็นไรเอาออกไม่เป็นไรครับแต่ว่าไว้ที่สมทบสล็อตละห้าล้านรับได้ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นหนึ่งครับนะสงสัยเรื่องทำไมทำไมถึงเหตุผลทำไมถึงอยากเปลี่ยนชื่อครับ
เขาทะเลาะกันไงไอ้ร้อย
มีมีเหตุผลให้ผมสักข้อไหม ขอแบบ
เอ้ย
ของแดนคิดแดนคิดนะครับมัน
ผมเชื่อว่าเขาลำบากใจที่จะตอบ
ที่มันหนักพอที่จะเปลี่ยน
พูดเลยเพื่อนมัน
พูดพูดไปเลยแหละ
เอาแล้วเอาแล้ว
มันต้อง
เอาแล้วเอาแล้ว
หืมแน่อย่างงี้
งานน้ำตาปะ
คำว่าพูดเลยเพื่อนนี่หืมยังไงก็หืมไอ้ที่ยังไงก็หืมพูดเลยเพื่อน
อันนี้ เป็น private ได้ไหมครับแบบว่ามัน
โอ้โหแต่ผมรู้
อย่างงี้น้าน้าว่าไงครับ
อะไรนะครับ
เขาขอ private แต่ว่า
เขาขอ private
ใช่
น่าต้องให้เขาป่ะ
เอางี้แล้วกันลอย
ครับพี่
แล้วมึงส่งต่อมาอีกทีแล้วกันหลังกูจากคุยนี่เพราะว่า คือกูดำกูตัดสินใจดำเนินการให้เขาแล้วเพราะฉะนั้นมึงก็ไปรับเรื่อง
ฟังเลยกู
กับเขาหน่อยแล้วกัน
ได้ครับพี่
เหี้ยอดเสือกเลยกู
อันเดี๋ยวพี่คุยตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปคุยกับเขาอีกทีนึง
อ่าเอาเป็นว่าก็ก็ตามนั้นก่อนครับ แต่ผมเหตุผลว่าผมไม่รู้ แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าคุณต้องไม่มีปัญหาต่อแล้ว เพราะว่าถ้าให้พูดตรงๆนะ บี จี ปีหนึ่งแล้วใช่ป่ะเมโล
ค่ะ
ไม่ขยับเลย แล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอการเปลี่ยนชื่อแก๊งเนี่ยมันจะทำให้คุณขยับหรือมีไฟมีใจอะไรก็ ก็เรามาดูกันในอนาคตแล้วกัน โอเคนะครับ
ครับผม
เออเนี่ยไอเปียกเปียกดำเนินการให้เขาหน่อยแล้วลอยก็ไปถามเขาหน่อยแล้วกันนะ
เปลี่ยนมาแล้วก็แบบแข็งแกร่งขึ้น
ครับพี่
โอเค
ไม่อะเหมือนเดิม
เรียบร้อยแล้วครับ
เอเลี่ยมนถอดใจ
ขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเมื่อวานไปเล่นสูสีอยู่นะกับซาเวียพี่
แคท
ถอดใจคือถอดใจ
แคทรายชื่อรายชื่อเรารู้ใช่ไหมว่าเราต้องเล่นโชว์แมทเมโลเอา
ถอดใจถ้ามันไม่ถอดใจมันชนะไปแล้วถอดใจ
แป๊บนึงก็แสดงว่ากูต้องไปเก็บเงินโอเวอร์คืนยี่
พี่พอรู้สึกได้แล้วมันถอดใจ
อ่าใช่
ใช่ปะ
สัญญาใช่มีสัญญา
ใจมันไม่สู้ไง